ออกมาก็ได้นี่นะ ไม่
เอาละครับขอสวัสดีทุกคนเลยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า
ฉันอยากจะมาก้าวดูตัวเอง
Lucky Block นะครับผมก็
อยากเห็นว่านายจะรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าจะมีคนแบบขอให้ผมเล่นมินิเกมนะผมเลยแบบก็จัดให้เลยเลยครับรออะไรโอ้โหได้
นายจะฆ่าแกพิสเพื่อสองล้าน
บล็อกเหล็กนะฮะโอ้ตอนนี้เราอยู่ในด่านอะไรวะเนี่ยด่านแตงโมเหรอ <laughs> กลางเป็นแตงโมครับไม่ใช่อะไร
ฉันว่าพวกนายสนุกสุด
โอเค ขว้างระเบิดไปแล้วติ๊บรับระเบิดของฉันให้ดีๆนะอ้าวโอเคได้อยู่ระเบิด <laughs> ระเบิดฐานตีบเล่นนะฮะช่วงนี้โอ้เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องครัว
จ้างฉันแค่พันเดียว ใครใครก็ได้ ที่สำคัญคือต้องลงมือเร็วที่สุด ตกลงตามนั้น
เดี๋ยวขอบคุณครับแป๊บนึงนะเหล็กตรงนี้สวยครับจังหวะนี้
ขอบใจมากครับ ฉันรู้ว่าที่ไหนนะขอบใจที่ยังนำ
บอกเลยนะฮะว่าสวยงามมาก เร็ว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 ไอติ๊บจะมาก่อนไอติ๊บจะมาก่อนเร็ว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 ปรับเร็วเป็นสำคัญครับตอนนี้โอเคโอเคโอเคยังไงดีอุ้ยอันนี้ปิดไปนี่เออ <laughs> แบบมันจะมา tutorial อะไรตอนนี้นะครับจะมาสอนการ craft ของหรือยังไงนะโอเคเร็ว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 เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอ่อนี่โอเคแล้วก็ทำดาบกูทำดาบไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไร โอเคตัดไม้มาก่อน